ใครมันจะมาเล่นสเก็ตตรงไดโนเสาร์มันออกมา วันนี้เราจะมาทำอะไรวะบูม
ดูตัวอย่าง Jurassic World
ใช่
Dominion
ใช่ มัน ใช่ปะถ้ามันตัวอยากหลอกอะ
อ่ะเราก็ถูกต้มด้วยนะเพื่อน
สิโฟใช่ไหม
เออ
ไปดูเลยดูเลยดูเลย จริงป่ะวะเอาดูดูเลยเห็นไหมเห็นไหมมึงเห็นไหม
เห็น
กูไม่ใช่แล้วเนี่ย
ไอ้เชื่อกูดิใช่ดิ ไปแล้ว
ไปแล้ว
เดินสองครับบอก
มันเหมือนโฆษณาขายน้ำอัดลมอะบูม
เอ้ย
อ๋อนี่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 
อยู่เนี่ยบูเนี่ย
บูป่ะบูป่ะ
บูใช่
ทำไมภาพไม่ค่อยชัดเลยวะ
ใช่ไหมกูก็คิดเลย
กูก็ปรับ 1,000 แล้วนะ
เราโดนหลอกอ่ะ
มันไม่ เฮ้ยแต่ว่ามันดูก่อนขอดูไดโนเสาร์ก่อน มันก็คือบู
ใช่ไหม
<laughs> จบแล้วบ่
แค่นี้เหรอ
โอ้ยมี teaser 3ด้วยบุ้มดูถอดเลยบุ้ม
ใช่เหรอ ไหน
โอ้มี4 teaser ด้วยบุ้มโอ้ยมันมีหลาย
มัน
teaser เดี๋ยวบุ้มเราไปดูหนึ่งก่อนบุ้มเราไปดู พวกกูดู 2ก่อนแล้วก็ดูหนึ่งไอ้เหี้ยพวกกูโคตรเกลียดเลย
มันโคตร มันโฆษณาขายของวะเนี่ย
อ่ะช่างแม่งดูแม่ง3ต่อเลยไอ้เหี้ยหนึ่งช่างแม่งมัน คือภาพมันเป็นแค่ teaser นึกออกปะแต่มันดู CG มันดูลอยๆมันจะ
เออ มึงดูคนดิดีเรา
ลำลายลำมาเลอะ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 แล้วใครมันจะมาเล่นอันนี้อยู่ตรงนี้นึกออกปะ
เออดิเนี่ยอะไรไม่ได้กี้หรอ
อ๋อ มันเนี่ยไนกี้เนี่ยโฆษณาไนกี้
เออ ใช่ไหม
แต่มันเป็น Jurassic World จริงนะ
ใช่
ถ้าไดโนเสาร์ใส่ไอสเก็ตแล้วขี่เนี่ยกูว่าพาเลยนะ ไดโนเสาร์ใส่รองเท้าสเก็ตแล้วสเก็ตเนี่ย เฮ้ยมันคืออะไรช่วยบอกกูทีนะครับท่านผู้ชมครับไอ้เหี้ยกูไม่รู้อ่ะ
ว่าโฆษณาได้กี้มาขนาดนั้นเลยดี
เดี๋ยว ชัด มันเอามาสกีลงมาแล้วก็เห็นเฮ้ยแต่ว่าที่เห็นไดโนเสาร์มันเป็นไดโนเสาร์ แบบ คือสวยนึกออกปะก็คืออยู่ในบริบทที่สวย
อืม
แล้วมันก็แบบออกแล้วมันก็ออกมาตามแบบอันนี้จริงๆอะนะนึกออกปะ
ทำดีมากอ่ะ เออ เดี๋ยวมาเก็บรายละเอียดตอนเหยียบที่บ้านด้วยนะ มาแล้ว
คือเป็นแค่ teaser อันนี้ T-Rex ตัวเดิมนะจำแผลได้ปะ T-Rex ตัวเดิมตั้งแต่แม่งโคตรพ่อโคตรแม่ตั้งแต่ปาร์ค
ใช่ มันน่าจะเหลือตัวเดียวไงไอตัวเคี้ยเนี่ย
The Winter Olympic เอ๊อะไรเนี่ยนี่มันโฆษณาโอลิมปิก
ตั้งแต่ภาคปลายแล้ว
เอ้า
เออใช่ไหม
หรือว่า Jurassic World มันอันนี้โฆษณาปะอ่านไม่ออกจากผมแม่ไม่เชื่อ
เอาเป็นว่ามันเขียนว่า teaser ก็ teaser
เออ teaser แล้วกันไม่เชื่อก็เลยว่าพวกมึงไงเหี้ยกูเชื่อมันอ่ะก็กูเชื่อมันอ่ะก็กูเชื่อมัน
เออ เออว่ามันเขียนว่า teaser
กูจะเชื่อมัน มันเขียนว่า Jurassic World มัน teaser กูจะเชื่อมันมึงกูเชื่อก็เลยของพวกมึงละ
อะไรเนี่ย
แต่
นี่
สเก็ตเออตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อ มึงก็เจอตัวอะไรมอเตอร์ซอมไหมเนี่ยมอเตอร์ซอมอยู่ในน้ำนี่หว่า
เจออะไรวะนี่อะไร
โอ้ อ๋อคอยาว
คอยาว
เย็ดแม่มึงใครไฟกับมันนี่กูฮาเลยนะ
อึ้งแล้วอ๋อ
อ๋อ ไปแล้วบุ๊
อ๋อ
คือเหมือนว่าโอลิมปิกมันโฆษณาให้หรือว่า Jurassic World โฆษณาโอลิมปิกให้อะไรเงี้ยเปล่าดีลกันหรือเปล่า
อืมเดียวกันแหละน่าจะครึ่งๆแหละ
โอ้โหแม่เจ้า
แดกเนอะงอม
เนี่ยครับ เดี๋ยว Winter โอลิมปิกเนี่ยมันใจละ เนี่ยเจอมาขายเลยสกีกันเนี่ย
เป็น ไอ้ คนที่อะไรเล่นสกีคนเดียวก็ตาย
เออ เดี๋ยวบุ้ม เดี๋ยวดูจากนี้ เดี๋ยวบุ้ม เดี๋ยวกูขออนุญาต teaser หนึ่งอ่ะเรามาดู teaser หนึ่งแล้วมันก็ เอ้ยมึงหลอกกูแล้วเนี่ยตัวอย่างที่มึงหลอกกูอลันแกนด้วย3 ล้านเลยนะ Official Trailer อ้าวกูจะ
ใช่เหรอ
เสียงจากกระสุนไม่ใช่ละ นี่กูพาคนมาดูอะไรภูมิ
กูก็ไม่รู้
นี่กูหลอกขายดีกว่า
ไม่อะไรอ่ะ
ไม่ใช่
Extinction.
โอ้อันนี้มันภาคที่แล้ว
เออใช่ภาคสอง
ก็คืออันเนี้ยเป็น teaser จริงๆคือเขาทำขึ้นมาใหม่ถูกต้อง แล้วก็โฆษณามันโฆษณาโอลิมปิกทั้ง นะ trailer นี้มันจะสื่ออะไรอ่ะใช่ไหม
เออว่าเธอเรื่องนี้จะสื่ออะไรสื่อถึงการเอาไดโนเสาร์มาอยู่ในโอลิมปิกเนี่ย
มันก็สื่อถึงไอ้นี่ไงถัง
เอาวุ้นเซ็ตเอาตัวเอียงวะ
โอ้ตัวยังมาวะ โอ้
โอ้ยกูข
ก็สื่อถึงนี่ไง กีฬาไอ้นี่ไงกีฬาสกีไงภูมิ
ำอ๋อ
นี่ไง เนี่ยก็
มึงก็เขียนเป็นชื่องานโอลิมปิกก็ได้ไม่ต้องเขียน teaser หรอกไอ้ชัด
เออแต่มัน ก็นี่ไงมันก็ต้อง teaser จุดมันมีบูไหมอะมันมีบูไหมนี่
มี
นั่นมันมี T-Rex ไหมน่ะ นี่ เดี๋ยวมันมี T-Rex ด้วยนะ มันก็ต้องใช่แหละ <laughs> เออ IMAX เออมันโฆษณาหนังแหละ หนังแหละหนังแหละหนังแหละเชื่อกู
หนังแล้วเออหนังกูเชื่อ
ถ้าใครรู้คอมเมนต์นะ หรือมึงไม่ต้องเข้ามาดูคลิปกูก็ได้ไอ้เหี้ย